โอ้โหพี่น้อง คนรอรถเนาะรถตู้รถเมล์นะครับผมเต็มเลยนะครับนี่ ว้าริมถนนสวนจตุจักรพี่น้อง เยอะมากๆเลยครับผม ไปแล้วครับ ตอนนี้อยู่บนสถานีรถไฟ BTS หมอชิต ครับผมติดกับสวนจตุจักรนะ โอ้โหพี่น้องครับผม ประเทศไทยมีแต่นักท่องเที่ยวนะครับเนาะ ชาวต่างชาติครับชอบเที่ยว ประเทศไทยนะครับทุกวันเลยครับผม นี่นะครับนะ นี่ก็เดินบนสกายนะครับผม เต็มเลยนะครับนะ โอ้ ก็มีต้นไม้นะครับเนาะริมถนนนะ โอ้ ตรงนั้นก็จะเป็น MRT เนาะรถไฟใต้ดินเนาะครับ เบิ่งเอาพี่น้องคนย่างป๊าบเพียบเลย แต่ละมื้อแต่ละวันเยอะมากๆเนาะสวนจตุจักรก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะเลยนะครับ โอ้เต็มเลยครับพี่น้องนักท่องเที่ยวเนาะ รอรถมาตอนนี้รถมาแล้วครับนี่พี่น้อง อยู่ที่สถานีหมอชิตเด้อจ้า สถานีหมอชิตเนาะคนเยอะมากๆเลยครับผม อ๋อ พี่น้อง มาเบิ่งรถนี่พี่น้องเอ้ย รถหลายเด้เนาะ ป๊า หม่องจอดรถแหมพี่น้องเอ้ย แทบจะวิ่งไม่ได้เลยเนาะครับเนาะ นี่รถเมืองไทยเนาะ จอดซื้อของซื้ออะไรแบบมาเที่ยวมาชมแบบเดินเล่นสวนจตุจักรนะครับเนาะ นี่นะครับผม โอ้โห อยู่ไส สุดยอดมากๆ เลยครับ รถยังคือหลายแท้บ่าวผู้ไทย ฮะ
รถบ่มีน้ำมัน
นี่ฝนฟ้าอากาศก็ส่ำนี้เนาะ บรรยากาศก็ดีเนาะมื้อนี้เนาะ ครึ้มๆ แต่ว่าฝนก็บ่ค่อยตกนะครับเนาะ
บ่ไหล
ฮะ
แล้วก็บ่ไหล
ลงก็จอดรอรถไฟเหมือนกันเนาะ เพื่อจะมานะครับผมนะ ฟ้า ฝนฟ้าอากาศพี่น้อง สุดยอดเลย โอ้โห สวยมากๆ เลยครับ กำลังรอรถนะครับเนาะ
ตอนนี้เขากำลังจอดไป น่าจะสลับรางกันหรือเปล่า
คนกำลังมาเรื่อยๆ นะครับเนาะ โอ้
ตกใจหมดเลย
โอ้ นี่บนรถเด้อครับผม ไปแล้ว บนสถานีนะครับเนาะ อ้าว ถอย โอ้ นี่ก็จะเป็นสกายวอล์กพี่น้อง บันไดเนาะ มาแล้วครับ คนมาแล้ว นี่ครับผม คนตอนนี้ก็เต็มอยู่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องบ่าวคือเก่าพี่น้องเอ๋ย ฮู้ว่าอยู่ไส
อยู่ไสเนี่ย อยู่หมอชิต
อยู่หมอชิต อยู่หมอชิตสองคน
โอ้ย จังเด้
ดีใจหยังเนาะ ทางพุ้นเนาะ ตอนนี้อยู่หมอชิตเนาะครับเนาะ อ๋อ ตอนนี้อยู่หมอชิตนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังจะไปลาดพร้าวแล้วครับผม ตอนนี้มากับน้องบ่าวแล้วก็บ่าวมิกนะครับเนาะ ตอนนี้รอบ่าวมิกมาอยู่ครับผม แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไสตอนนี้ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม
มื้อนี้บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อ ฝากกดไลค์กดกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยเด้อครับผม นี่นะครับรถไฟนะ ที่หมอชิต หมอชิต สวนจตุจักรนะครับผม อ๋อ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ